สวัสดีครับ เรามาดูขั้นตอนของการเซตไมค์ของ Windows เจ็ด นะ การเซตไมค์ของ Windows เจ็ด คือไม่แตกต่างจาก Windows Vista นะฮะ ถ้าใครที่เคยใช้ Windows Vista แล้วนะ คือเซตไม่ยากนะ คือเซตเหมือนกันเลยนะ ทีนี้เรามาลองอทำกันดูนะฮะ ให้คลิกขวาตรงที่ลำโพงขาวด้านล่างนี้นะฮะ คลิกขวาขึ้นมานะฮะ แล้วก็ไปที่อุปกรณ์บันทึกเสียงนะฮะ หรือ Recording Device นะ คลิกขึ้นมาก็จะปรากฏหน้าต่างของ Sound ขึ้นมานะฮะ หรือหน้าต่างของเสียงนะ ตรงนี้อยู่ในแถบของการบันทึกนะหรือ Recording นะฮะ เสร็จแล้วเรามาที่ไมโครโฟนนะฮะ ดับเบิลคลิกขึ้นมา แล้วก็ไปที่ระดับเสียง หรือ Level นะฮะ คลิกขึ้นมาแล้วก็ให้ปรับระดับเสียงตรงนี้ ให้อยู่ระดับพอดีนะฮะ สำหรับใครที่ไม่เบานะฮะ ไม่เบาก็ให้ปรับระดับตรงนี้นะฮะ ไมโครโฟนบูสต์นะฮะ ให้อยู่ระดับนี้พอนะ เพื่อเป็นการเพิ่มเสียงนะฮะ เสร็จแล้วตกลงนะฮะ ทีนี้เรามาดูที่ Stereo Mix นะฮะ ถ้าเราลงไดรเวอร์อย่างถูกต้องแล้วก็จะมีตัว Stereo Mix นี้ขึ้นมานะฮะ ถ้าไม่มีตัวนี้นะ ถ้าใครที่ยังไม่มีตัว Stereo Mix นะ ขอแนะนำให้ลงไดรเวอร์ให้ถูกต้องนะฮะ ถ้าเราลงไดรเวอร์อย่างถูกต้องแล้ว แต่ตัวนี้ไม่ปรากฏออกมานะฮะ ให้คลิกขวานะ ให้คลิกขวา แล้วก็ใส่ติ๊กตรงที่แสดงอุปกรณ์ที่ถูกปิดใช้งานนะ ทีนี้ เราไปที่ การเล่นนะฮะ หรือ playback นะฮะ คลิกขึ้นมาแล้วก็ไปที่ speaker นะฮะ ดับเบิลคลิก คลิกขึ้นมาแล้วก็ไปที่ระดับนะฮะไปที่ระดับ เสร็จแล้ว เรามาที่ ไมโครโฟนนะฮะ ไมโครโฟน ตัวนี้นะ ให้สังเกตว่า ถ้าตรงไมค์ของเราเนี่ย มีติ๊กสีแดงอยู่แบบนี้นะฮะแสดงว่า ไมค์ของเรา ถูกปิดใช้งานอยู่นะฮะ ให้เอาติ๊กนี้ ออกนะฮะ ถ้ายังมีติ๊กสีแดงแบบนี้อยู่นะฮะ ให้เอาออก นะเสร็จแล้ว ตกลงนะฮะ ตกลง ทีนี้เรามาดูที่ หน้าหลักของ camfrog นะฮะ ไปคลิกที่การกระทำนะแล้วก็เลื่อนลงมาที่ การตั้งค่านะฮะ เสร็จแล้วมาที่ เสียงข้างล่างนี้นะฮะ คลิกตรงนี้ นะฮะ ตรงนี้ นะฮะ ถ้า มันอยู่ที่ไมโครโฟนแบบนี้นะฮะ ให้เราเลือกตัว Stereo Mix นะฮะ แล้วก็ ใช้งาน ตกลงนะฮะ ทีนี้เรามาดูที่หน้าห้องนะฮะ ให้สังเกต ตรงที่ไมค์ของเรานะฮะ ระดับเสียงตรงนี้ให้อยู่ระดับสามขีดหรือ สี่ขีดนะฮะ ระดับเสียงมาตรฐานคือไม่เบาหรือ ไม่ดังเกินไปนะฮะ